เรียนเชิญท่านหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดมุกดาหารประจำจุดเบื้องหลังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับ และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านกาวีอยู่รัตน์นายกสมาคมคนพิการจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้เรียนเชิญครับ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวริยา บุญนาคราช กับผมนายกาวี อยู่รัตน์นายกสมาคมคนพิการมุกดาหาร ขอขอบพระคุณผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวริยา บุญนาคราชเป็นอย่างสูงที่ ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากล จังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ องค์กร องค์การประชาชาติได้เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการ ได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคม ของปี เป็นวันคนพิการสากล โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดประเด็นหลักคือส่งเสริมการเป็นผู้นำคนพิการเพื่ออนาคต ที่ครอบคลุมและยั่งยืน ซึ่งให้ความสำคัญ กับ การส่งเสริมคนพิการในด้านการพัฒนา อย่างทั่วถึง เป็นธรรมและยั่งยืน ซึ่งจังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการ ด้วยดีเสมอมา สำหรับ จัดงานวันคนพิการ สากล จังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้คนพิการ รับทราบนโยบายและมาตรการแนวทางของรัฐ ในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการ และส่งเสริมความเป็นธรรม เสมอภาคเท่าเทียมในทุกภาคส่วนของสังคม เพื่อส่งเสริมโอกาสคนพิการ ได้แสดงศักยภาพการเข้าถึงสิ่งประโยชน์ต่างๆในสังคม อย่างเสมอภาคกับทุกคนทั่วไป สาม เพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคลองค์กรหน่วยงานในการสนับสนุนงานด้านคนพิการและคนพิการที่เป็นแบบอย่าง ทางสังคม สี่ เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจ สร้างสรรค์ของคนพิการ ครอบครัวคนพิการ และสังคมที่มีต่อคนพิการ และคนพิการซึ่งจะส่งผลให้คนพิการได้รับโอกาสทางสังคมเท่าเทียมกับคนทั่วไป สำหรับการจัดงานในวันนี้ประกอบด้วยกิจกรรม การรับชม วีดิทัศน์การอ่านสารวันคนพิการสากล จังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางทิฆัมพร นนศรี
แอนแอนเอาเบอร์ท็อปลงที่เต็นมาดิจ้ะ
ประธานสภาคนพิการประเทศประจำจังหวัดมุกดาหาร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างหลักสูตรการเป็นผู้นำคนพิการเพื่ออนาคตที่ครอบคลุมและยั่งยืน โดยผู้ทรงคุณวุฒิและคนพิการที่ประสบความสำเร็จเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนพิการ การแสดงวิดีทัศน์ของชมรมสมาคมและการจัดการจับฉลากมอบของขวัญแก่คนพิการ โดยมีผู้ร่วมงานประกอบด้วยคนพิการทุกประเภท ครอบครัวคนพิการ หรือผู้นำผู้ดูแลคนพิการ องค์กรเครือข่ายคนพิการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สมาคมชมรม มูลนิธิ และประชาชนทั่วไป จำนวน ห้าร้อย คน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับคนพิการต้นแบบ มอบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนที่สนับสนุนงานด้านคนพิการ มอบใบอนุญาตก่อตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไป กล่าวเปิดงานวันคนพิการสากลประจำจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจับฉลากมอบของขวัญให้แก่คนพิการตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
เอาผู้แปลได้สลาไปใส่
ท่านผู้ว่านะครับได้กล่าวสวัสดีพี่น้องและมีความยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตแปลนะครับ วัน วันนี้ ดีใจ ที่ได้มาพบ พี่น้อง คนพิการ ชาวมุกดาหาร สวัสดีครับ ตบมือ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปขอให้เป็นหน้าที่ของล่ามแปลภาษามือนะครับ ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ท่านประธานสภาคนพิการทุกประเภท จังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องคนพิการ ตลอดจนท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมนายวรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากล จังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ก่อนอื่น ผมต้องกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับว่า ผมเองนั้น มีฝัน ที่อยากจะเห็นสังคมไทย มีคนพิการอยู่เต็มไปหมดบนท้องถนนในสังคม มีการใช้ชีวิตของคนพิการ เยอะแยะ เหมือนคนปกติทั่วไปอยู่ตามท้องถนน แต่วันนั้นที่ผมฝันยังมาไม่ถึง